เอาประตู ที่นี่อบอุ่นใจ
ทุกคนยืนครับ อ่ายกอ่า
เรารักกัน
อ่ายกแขนสูงสู
เหมือนครอบครัวอยู่ใกล้
ง หายใจลึก
พอ ใจดีครูคอยอุทิศ
ๆเอามาลง
ตน ตั้งใจสอนศิษย์
เอามือไปข้างหน้า
ให้เติบโตเป็นคนด
เอามืออีอกด้านข้าง
นักเรียนคุณภาพพร้อมคุณธรรมในใจ
เอาข้างหน้าใหม่ ขึ้นข้างบน
ชุมชนร่วมใจสามัคคีไม่เคยห่าง
อ่าดูผอเลยครับดูผอเลย เอามือลงครับ
ผู้ปกครองใส่ใจ
อ่าเชิญนั่งครับ
ดูแลลูกทุกทาง
อ่าพร้อมแล้วยังครับที่จะตอบคำถาม
เราอยู่อย่างมีสุข เอาบาตูบ้านของเรา
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พอดูแล้วแหละว่าเราอ่านได้เรา ตอบได้ครับนะครับวันนี้ผอจะเทสเองจะทดสอบพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ
ยามเช้าเสียงอัลกุรอานลอยมา
โอเคอ่ะ คำถามข้อที่หนึ่งครับ
รอยยิ้ม
ใครอาสาก่อนเอาคนที่อาสาที่จะตอบก่อนยกมือใครที่พร้อม
ของเราในโรงเรียน เรียนรู้
ยกมือครับยกมือ
กันด้วยใจที่ศรัทธา
โอ้อ้าวคนนี้เลยครับ
ครูเป็นแส
อ่าแบบไป
ง
เดี๋ยวพอจัดที่ยกของให้เรียบร้อย
นำทางสว่างไสว
โอเค
ลูกศิษย์
อ่ะ
ตั้งใจเติบใหญ่ในวันข้างหน้า
เอาง่ายๆก่อน
นักเรียนคุณภาพพร้อมคุณธรรมในใจ ชุมชนร่วมใจสามัคคีไม่เคยห่าง ผู้ปกครองใส่ใจ ดูแลลูกทุกทาง
เอาตบมือให้เพื่อน
เราอยู่อย่างมีสุขเอาสู่
เอาพอขอผู้หญิงสักคนหนึ่งผู้หญิงผู้หญิงยกมือผู้หญิงผู้หญิง
บาตูบ้านของเรา กันสู่ฝันที่เราวาดไว้
ผู้หญิงครับผู้หญิงอ่าอันนี้มาเลยครับ
เตรียมรักและความสดใส
อืม
งดงามร่วมกันเป็นมือสายทางไหล
โอ้โหเก่งมากเลยครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ้าวใครอาสาอีกสักคนหนึ่ง ออกมาเลยไป เอาไปมาข้างหน้าเลยไปไปมาข้างหน้าเลยครับ
นักเรียนคุณภาพพร้อมคุณธรรมในใจ
เออคนนี้เสียงดังครับเวลาอ่านกุรอานก็ชัดดูอก็ชัดเจนดีเกก็ได้
ชุมชนร่วมใจสามัคคีไม่เคยห่าง
อ่าเชิญ อ่านฟังว่า
ผู้ปกครองใส่ใจ
อ่า ต่อกัน
ดูแลลูกทุกทาง เราอยู่อย่างมีความสุข เอาบาตูบ้านของเรา ก้าวไปด้วยกัน สู่ฝันที่เราวาดไว้เอาบาตูเปี่ยมรักและความสดใสความดีงามร่วมกันเหมือนสายทานไหล
โอเคตบมือ อ่าได้ครับวันนี้ได้ได้ได้นะครับอ่าขอบคุณมากๆที่ให้ความร่วมมือ อ่าที่ผอมาทดสอบเรานะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผอจะมาเยี่ยมอีกที่นี่คือชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งมีครูประจำชั้นชื่อคุณครู ครูอะไรล่ะนามสกุล
เอาประต
สหะ
ู ที่นี่อบอุ่นใจ
นี่ขอบคุณครับอ่า จบเพียงแค่นี้
เรารักกัน เหมือนครอบครัวอยู่ใกล้ พอใจดีครูคอยอุทิศตน ตั้งใจสอนศิษย์ให้เติบโตเป็นคนดี นักเรียนคุณภาพพร้อมคุณธรรมในใจ ชุมชนร่วมใจสามัคคีไม่เคยห่าง ผู้ปกครองใส่ใจ ดูแลลูกทุกทาง เราอยู่อย่างมีสุข เอาบาตูบ้านของเรา ยามเช้าเสียงอัลกุรอานลอยมา รอยยิ้มของเราในโรงเรียน เรียนรู้กันด้วยใจที่ศรัทธา ครูเป็นแสงนำทางสว่างไสว ลูกศิษย์ตั้งใจเติบใหญ่ในวันข้างหน้า นักเรียนคุณภาพพร้อมคุณธรรมในใจ ชุมชนร่วมใจสามัคคีไม่เคยห่าง ผู้ปกครองใส่ใจ ดูแลลูกทุกทาง